plastberry。
อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PlastBerry
Raspberry.
อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้จะเป็นรายการช่วง LowCost Kit อีกเช่นเคย ก็เนื่องจากว่าตอนนี้กลับบ้านไม่ได้ครับผม แล้วก็สถานการณ์ไวรัสโควิดนู่นนี่นั่น ก็เลยคิดว่าจะทำอุปกรณ์พ่นสีที่สามารถ อ่าทำที่ห้องแล้วก็ใช้งานอยู่ที่ห้องหรือว่าหอพักได้ครับผม ก็ตามคอนเซปต์ low cost kit ก็คือเราจะเดี๋ยวเราจะใช้อุปกรณ์ที่ราคาไม่แพงก็สามารถหาซื้อได้ง่ายหรือว่าเป็นอุปกรณ์เหลือใช้จากงานต่างๆ เอามาทำเป็นอุปกรณ์ในการทำโมเดลครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันได้เลย
ロコストキットスケッチドサイン。
ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกก็คืออ่าเป็นการ sketch design ก่อนนะครับผมเพื่อป้องกันการผิดพลาดในการทำงาน เดี๋ยวจะต้องมาออกแบบกันเล็กน้อย ก็ตอนนี้อุปกรณ์ที่มีเป็นหลักๆก็คืออ่ากระดาษลังครับผม ก็คือกล่องกล่องกระดาษลัง หน้าตาอุปกรณ์ที่มีเนี่ยมันเป็นลักษณะ ก็มีฝาปิด ลักษณะอย่างนี้ แล้วก็เวลาเปิดกล่องออกมาเนี่ยลักษณะมันจะเป็นรูปแบบนี้ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับผม ภายในเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีฝาปิดออกมา ฝาปิดเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างในก็จะมีก้นกล่องก็จะมีฝาปิด อยู่สองด้าน ทีนี้ spray booth หรือว่าคอกพ่นสีมันก็จะต้องมีตัวพัดลม ซึ่งก็เดี๋ยวผมจะติดตัวพัดลมไว้ที่ตำแหน่งบริเวณตรงนี้นะครับ ก็เพื่อ ตอนพ่นสีเนี่ยมัน เวลาพ่นสีผมพ่นมือขวาก็คือ เดี๋ยวตอนพ่นเนี่ยมันจะต้องเข้าไปทางนี้ชิ้นโมเดล ชิ้นโมเดลอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยว พวก ละอองสีหรือว่าฝุ่นสีมันก็จะเป็นลักษณะพุ่งเข้าไปที่ด้านซ้ายครับผมก็เลยเดี๋ยวเราพัดลมไว้ที่ตำแหน่งตรงนี้ ก็ ก็เดี๋ยวจะติดตัวกรองแผ่นกรองเข้าไปด้วยสักครึ่งนี้ เพื่อกรองพวกฝุ่นสีต่างๆที่จะเข้าไปในตัวพัดลมครับผม ทีนี้ด้านข้างกล่อง เอ่อเป็นลักษณะ อย่างนี้อยู่ ก็เดี๋ยวจะตัด ตัวฝากล่องที่เป็น บริเวณนี้ออกมา เปลี่ยน มาเป็นลักษณะแบบนี้แทนอาจจะต้องเอากล่องอื่นมาทำ ฝาด้านข้างแปะเข้าไปเพิ่มครับผม ออกมาเป็นลักษณะที่ทะแยงขึ้นแบบนี้ ด้านหลังอาจจะต้องต่อเพิ่มเพื่อเราจะติด ติดตัวพัดลมเข้าไปบริเวณที่ตำแหน่งตรงนี้ ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ แฟน ก็คือพัดลมจะอยู่ด้านนี้อันนี้คือด้าน ด้านข้างนะครับใส่ นี่ฟอนต์ ก็เวลาพ่นสีมันก็จะเข้าจากตรงนี้แล้วก็ ดูด ออก ด้านหลังครับผม ก็หน้าตาก็จะประมาณ นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย
Equipment.
อ่าเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันบ้างนะครับ อ่าอย่างแรก แผ่นรองตัด พลาสเตอร์ ปืนกาวเทปเทปกาวย่นนะครับ อันนี้ตัวสำคัญเลยก็คือพัดลมดูดอากาศนะครับอันนี้ก็สั่งมาจากออนไลน์แต่ว่าไม่แน่ใจว่าขนาดของพัดลมมันอาจจะ เล็กไปสำหรับตัว spray booth ก็อาจจะต้องไปเพิ่มขนาดเอาทีหลังอันนี้อาจจะเล็กไปนิดนึง อันนี้เป็นน็อตตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ก็ ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ ก็มี อันนี้แค่ ยี่สิบ บาทเอง อันนี้เป็น ตัว สายไฟ แอล อี ดี ก็ขายเป็นม้วนนะครับ อันนี้มันเหลือจากงาน ทำโมเดล ก่อนหน้านี้ของผม ก็เดี๋ยวจะเอามาติด เพื่อให้แสงสว่างใน spray booth ดู เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นแบบหลอดนะครับผม เพื่อความการใช้งานที่มันได้แสงสว่างที่เหมาะกับงานโมเดล เดี๋ยวอันนี้เราไม่มีเราใช้ตัวนี้ไปก่อน ก็ อันนี้เป็นตัวกรอง อ่า ตัวกรองใยแก้วที่เขาใช้ใส่ในตู้ปลาครับผมก็เอามาใช้ เดี๋ยวจะมาใช้ติดหน้าพัดลมเพื่อกรองพวกฝุ่น ฝุ่นสีหรือว่า อ่าละอองสีที่มันจะต้องผ่านเข้าไปในตัวพัดลมครับผม เดี๋ยวจะมาติด ในกล่อง อย่างสุดท้ายก็คือ อ่า กล่องกระดาษลังครับผม ก็ อันนี้มันเป็นกล่องหน้าจอจอคอมครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมา แยกชิ้นส่วนแล้วก็ทำเป็นเจ้าคอกพ่นสี ก็เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ
レッドドイト。
テスト。
ก็เสร็จแล้วครับสำหรับเจ้าตัวคอกพ่นสีหรือว่า spray booth ของเราก็ ทำเองได้หน้าตาประมาณนี้เลย ก็สำหรับ การใช้งานของมันก็ฝั่งนี้ผมได้แยกเป็นส่วน เป็นส่วนสำหรับพ่นสีจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ส่วนตรงนี้ก็ทำเพิ่มมาเป็น พื้นที่สำหรับเก็บอุปกรณ์ชั้นบนสามารถวางสีได้ชั้นล่างก็ วางพวกไม้หนีบหรือว่าอุปกรณ์หยิบจับอะไรก็วางตรงฝั่งนี้ได้ ก็เดี๋ยวเราจะลอง เปิดไฟ หรือว่าเปิดพัดลมดู อันนี้เป็นแสงสว่าง ตอนเปิดไฟครับผม ก็ไฟมาจากแสงไฟ แอล อี ดี ที่เป็น เป็น เป็น อ่า ชนิด เส้นครับผม ที่มันเหลือจากงานโมเดลของผมก็เอามาติดเพิ่ม แต่ ถ้าเราอาจจะใช้ไฟที่เป็น แอล อี ดี แบบเป็นหลอดยาวๆเลย น่าจะให้แสงสว่างที่ดีกว่าครับผม แต่อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ตัวพัดลมแล้วก็ตัว ที่กรองก็ เดี๋ยวเราจะลองใช้งานดูว่ามันสามารถที่จะดูด พวกกลิ่นแล้วก็พวกฝุ่นละอองของสีได้ไหมครับผม เดี๋ยวเราจะลองใช้งานจริง เดี๋ยวเราจะมา อ่าทดลองใช้เจ้าตัว กล่องกันนี้ไอ้กล่องอันนี้ดูนะครับว่ามันสามารถดูดพวกฝุ่นแล้วก็กลิ่นสีได้ไหม เดี๋ยวชิ้นส่วนที่ใช้ทดลองจะเป็นชิ้นส่วนของตัว อ่าเบสไลเกอร์จากอ่าซีรีส์ซอยครับผม เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมีคลิปทำสีเจ้าตัวนี้ออกมาให้ดูด้วย อันนี้จะมาชิ้นเป็นชิ้นทดลองก่อน อ่าก็ เนื้องานก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ก็การใช้งานเจ้าตัวกล่องอันนี้ที่ทำขึ้นมาเองก็ เบื้องต้นมันสามารถอ่าที่จะ ดูดกลิ่นได้ระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ไม่ดีมากเท่าเอ่อเจ้าตัวกล่อง ที่เขาใช้เป็นแบบมืออาชีพ แต่อันนี้คิดว่าสาเหตุอาจจะมาจากตัว ตัวพัดลมด้วยมันขนาดที่จะค่อนข้างเล็กกว่าที่เขาใช้กันทั่วไป ก็อาจจะลองเปลี่ยนขนาดพัดลมให้มันใหญ่ขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับผม ก็ถ้าให้ดีด้านหลังของตัวพัดลมเนี่ยต้องอาจจะต้องมี เป็นท่อสำหรับที่เขาใช้ดูดดูดดูดกลิ่นดูดควันนะครับผม เป็นท่อเฟล็กที่มันยืดเข้ายืดออกเปลี่ยนรูปทรงได้ เพื่ออ่าระบายกลิ่นให้ตามท่อออกไป พื้นที่ข้างนอกได้ดีขึ้นครับผม ก็ แสงสว่างก็อย่างที่บอกอาจจะอันนี้เป็นไฟที่มันเหลือเก็บมาใช้ก็มันสามารถใช้งานได้ระดับหนึ่งแต่ว่าบางบางบางช่วงบางมุมที่เราหมุนชิ้นงานเนี่ยอาจจะต้องหมุนหาแสงสว่างให้มันตรงกับตัวที่เราจะพ่น ได้ยากนิดหน่อยก็ไปลองเปลี่ยนหลอดไฟให้มัน ที่มันกระจายแสงได้ดีขึ้น แล้วก็ตัวกล่องเนี้ยถ้ามันเป็นสีขาวมันก็จะช่วยในเรื่องของการทำงานให้มันได้แสงสว่างที่ที่ดีขึ้นครับ อันนี้เป็นสีน้ำตาลเนื้อกระดาษของกล่องเลย ก็ โดยรวมแล้วมันสามารถใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนมาก ถ้าเราไปซื้อ ตัวกล่อง spray booth ที่เขาทำขายสำหรับมืออาชีพเนี่ยราคามันค่อนข้างนี้ลองทำเล่นๆดูแล้วก็มันสามารถใช้งานได้ด้วยครับ ก็สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์อะไรจะแนะนำสำหรับการทำทำเจ้าตัวกล่องหรือว่าการทำอุปกรณ์อะไรก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมแสดงความคิดเห็นมาได้เลยครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ถ้าใครชอบก็ฝากติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยเดี๋ยวก็จะมีคลิป รูปแบบนี้หรือว่าเป็นคลิป low cost คลิปรีวิวออกมาให้ดูกัน เรื่อยๆครับผมขอบคุณมากครับ